สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูกับพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมารับชมโค้งสุดท้ายพ่อช่างคมนะคะ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าโค้งสุดท้ายพ่อสังคมจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ หรือว่าพ่อสังคมจะฝันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปรับชมรับฟังน้ำกันกับแม่หมูค่ะ
แช่น้ำพี่น้องแช่น้ำเองมันมันเนี่ยครับจะเท่ข้านบ่บาดนี่คือได้หยังกินเนาะสร้างมาทุกคุณเนาะ
เล่นกับข้างโลกความกันเลย
ครับโอ้เอาตามสบายนะครับเด้อตามสบายสั่งเสสั่งไฟท่านผู้ชม
โอ้คือเละแท้พ่อ
ครับเพิ่นโชคมาหลายงวดแล้ว
มีหอมอยู่มีหอมอยู่
บ่
นะครับผม
อืม
อ่า
อะ
เอาไปทางไหนเขาไปอยู่วัดสร้างเฮา
ไปตามห้อมนี่แหละ
ไปตามห้อมพี่น้องย่างตาม
ว่า
อ่ะตามหลังบ่าวเฒ่าไปเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ อ่าย่างได้เอ
เพอมันเละ
อย่างตามห้องนี่ได้ เพราะว่าเพิ่นมาน้ำพี่น้องเพิ่นจะเทข้านเทพื้นนะครับผม
ใส่มือว่านนี่จน
ถ้าจังใดถ้าลมก็เอารถมาวิ่นขึ้นได้เด้อ
อ่า ฝนตกมาทั้งนี่เมื่อคืนนี่สร้าง
โอ้ แห้งแห้งครับ
แห้ง
เอาบ่าวเฒ่ายับไปก่อนให้แม่หมูเข้าไปทางนี้ดู
พูดเด็ดแห้งแห้งพี่เด็ดแห้งแห้ง
แห้งๆทั้งที่ก็ได้เดียว
พี่ บ่าวเฒ่าเพิ่นละขวางไว้อยู่อ่ะสวัสดีค่ะพ่อสร้าง
ครับสวัสดีครับ
เอาครับมาทั้งทีสร้าง
สวัสดีครับ
มาทั้งทีก็ได้พี่
<laughs> หมุนรอบทิศอยู่บัดนี้
สร้างอยู่นั่นละ
อ่า
เอาไปทางใดเอา
สร้างอยู่นี่ละเออ
อ่า มันจืด
หามุมหามุม
อ่า
<laughs>
กินสร้างเพิ่นกำลังกินข้าวเที่ยง
เรียกว่า ผ้ากันยำให้มันแห้ง
อืม
โอ้สิบ่ได้กี่ซ้อนหลายอยู่บ่พ่อ
มวย
สมาเละคักเละแน่แท้
เพิ่งแก่หมู่บ้านนี่เพิ่งฝนทื่นลงมาอีกบันื
อ ม
จังใดฟันดีบ่ไกลเลยเด้มื้อนี้วันที่สามสิบเลยเด้สร้าง
ครับ
อืม
ฝันดีอยู่ครับงวดนี้
ฝันดีโอ
แต่ว่าผ้มจัดสิบหกหลาย
อ่า
อืม
ฝันดีฝันว่าจังใดฝันดีเล่าฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังก่อน
ไอ้ ฝันว่ามีคนเอาสร้อยมาคล้องคอให้ผม
อ่า
อ่า
ฝันว่าใส่สอยอีกแล้วเอางวดนั้นเคยฝันว่าใส่สอยบ่เข้าเด้
อ่า อ่า
สอยหยังสอยทองหรือสอยเงิน
สร้อยทอง
อ่า
โอ้
มันดุลแล้วนะบ่เคยฝันจังซี่แต่ว่างวดนั้นบ่เข้าอีหลี
อืม อืม
แต่ผมจัดสิบหกแล้วไว้หลาย
อ่า
เพราะว่า
เน้นสิบหกไว้หลาย
ครับ
อ่า
ลอตเตอรี่สี่ห้าใบ
สี่สี่หาใบแล้ว
ครับ
ของไอ้สร้างไฟเพิ่นฝันดีอีกบ่หรือจังไดสร้างตัวเก่าเลยแม่นบ่ของสร้างไฟตัวใดก็ที่จุดธูปไหมตัวใดก็จำได้บ่สร้าง
สี่หกสี่
สี่หกสี่เออครับของเพิ่นสี่หกสี่
ค่ะ
อ่า
ตัวเดียว
ครับ
บ่าวเฒ่าเลยเขียนกันไว้ให้คือสี่เก้าสี่
อ่า
นะครับของสร้างไฟนะครับภูมิเจ้าที่เพิ่นให้ถูกมาหลายงวดแล้วเออมักน้ำเพิ่นบ่สร้างสังคมมักบ่
มักอยู่ครับแต่ผมสิกลับเอา
เลขมัน มันบ่หลายตัวเนาะ
ครับ
เออ
เอาละฝันว่าได้ใส่ทองแล้วว่าจังไดอีกบัดนี้พ่อ
อ่า
ไอ้เส้นบักใหญ่เลย
อ่า
ค่ะ
อ่า ว่าจะได้ก็ต้องเข้าผมคิดว่า
อืม
อืมมั่นใจเลขเขาแล้ว
ครับ เพราะว่าต้นงวดกับฝันว่าไปหน้า
ค่ะ
อืม
เขาอยู่หน้ามันมีแต่หญ้ามันบ่เออตอนไหนบ่ทันได้อันนั้น
อ่า อ่า
บัดเมื่อใดวะ
อืม
มื้อมื้อคืนนี่ล่ะอืมก็เลยสะเดิดหูเมียก่อนเลย
อ่า
อืม
อืม
พอดีก็เลยออกไป
อ่า
ไต่กบซั่นตั่วหูเมื่อ
อืมเมื่อคืนบอกไปไต่กบ
ครับ
ได้บ่
ได้ปะ
ได้อยู่ครับ
โอ้
อ่า
อืม
ได้จักโลพ่อ
ได้กบสิบโคมบ่
โอ้
ปาด
ไปไต่เมื่อคืนนะ
ครับ
โอ้ฝันแล้วบอกหรือจังไดหรือก่อนฝัน
ก่อนฝันครับ
ฝนตก
ฝนตกนั่นล่ะครับ
อ่า
ไปไต่กบกลับมา
บ่หูเมียฝันแล้วหูสะเดิดขึ้นเลยไปไต่กบเลย
โอ้
เออ
<laughs> หมานเลย
ตีสองตีสามนี่ล่ะ
คือฝันแล้ว
ครับ ผมเลยสะเดิดขึ้น
อ๋อ ฝันแล้วก็เลยเตือน
ครับ
ฝนตกก็เลยออกไปไต่กบต่อเลยฝนตกก็เลยไปไต่กบต่อเลย
ครับ
โอ้ได้เป็นสิบตัวมา
สิบคู่
สิบคู่เศร้าโตมันตัวนี้
ยี่สิบโต
ครับ
มันมันเกาะกันเกาะกันเล่นบ่
ครับ
โอ้
อืม
อืม
โอ้ คือหมานแท้วะเนาะพ่อ
มาเต้ากบนานี่แข็งแข็ง
แข็งครับ นี่ก็ออมมาสู่เพิ่นกินอยู่
เออโอ้ออมกบนะครับเมื่อเมื่อนั้นผมก็ต้มส่งเป็นตัวได้แล้วสั่ง
ครับ โอ้ต้มผมบ่กิน กินแต่ลอกหนังออก
<laughs> กินแต่ลอกหนังบ่เอานี่อ้อมก็ลอกหนังบ่สั่ง
ครับ ผมบ่ไอ้เขาบ่ลอกให้ผมแล้วผม
เออ ปักปัก
อ่า
อ่า
ฝักมุนๆเอาเนาะ
เอานะครับท่านผู้ชมนี่
มุนๆเอาครับ ครับ
ให้สังคมย้ำให้
ครับ
อาสั่งอ่า
และนี่แหละครับตัวเน้นผม
ครับ สังคมเน้นหนึ่งหก
ครับผม
สังคมให้ตองวดคือนะครับวิ่งนะครับเด่นหนึ่งกับสองวิ่งหนึ่งกับสองบนล่าง
ครับ
นะครับเลขติดหาหกเจ็ดอันนี้ให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
หนึ่งหาหนึ่งหกสองหาสองหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด
ครับ
สองเจ็ดอ่าช่างคมเน้นที่หลักหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหลักกระตกกันขึ้นหนึ่งเก้า
ครับ
อ่าแปดสองหาสามตัวนี้เป็นอีกสูตรมันปะ
ครับอีกสูตรหนึ่ง
ตาก็มาตรงกับอันนี้อยู่ดิตรงสองหานี่อยู่ดิ
ครับ ครับผม
อ่าสามตัวแปดสองห้า
ครับ
สังคมเน้นเน้นขึ้นหนึ่งหก
หนึ่งหกครับ
ติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง
นี่ครับสังคมเน้นขึ้นหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าให้เน้นติดหนึ่งได้ครับ
ครับ
ตาเน้นๆเลยขึ้นหนึ่งหก
ครับ
อ่าหา
เพราะว่าผมก็จัดลอตเตอรี่นี่แหละ
อ่า หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเพราะว่าสังคมวันนี้มักคัก
มักครับ
หนึ่งหกเนี่ย
ครับ
กลับตัววะ
กลับครับ
อ่า
ผมกลับอยู่แล้วผม
<laughs> กลับตัวไว้นำได้พี่น้องบ่ดังดอกเนาะตัวนี้เนาะ
<laughs> เออ บ่ครับ
อืมจะบ่มาเก่าอีกว่าสันเก่ากับหนึ่งเก่าเห็นว่าหันมาเก่า
เก้ากับหนึ่งเก้าครับ ผมย่านนี่ละกลับหัวอยู่
<laughs> อ่า สองห้าสองหกสองเจ็ดเป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นตัวเน้น
ครับ ครับ
เอาถ้าสามตัวจะบ่มักบ่มาแปดหนึ่งหกบ่สั่งหรือต้องเป็นแปดสองห้า
ไอ้ในสูตรคำนวณสามตัวมันตรงตัวนี้นะ
มันตรงตัวนี้
ครับ
สูตรสามตัวเพิ่นได้ตรงตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อเป็นแปดสองห้าผู้ใดหามักสามตัว
ครับ ครับ
หาเลขท้ายสามตัวก็หาไว้ บ่เปลี่ยนแปลง
เพราะว่า บ่ครับบ่เคยเปลี่ยน
เพราะว่าสังคมถ้าให้ตองวดหลักก็คือ เหมือนเดิมเนาะสร้างเนาะ
เหมือนเดิม
อันนี้มากก็มาให้สร้างเพิ่นย้ำให้โค้งสุดท้ายแล้วก็มาถามฝัน
ครับผม
ฝันดี
ครับ
ฝันว่าใส่ใส่ท่อง
ครับ ผมบอกทีมงานมาแล้วเด้ว่าซื้อเลขเลขสร้างซั่นดอก
บอกบอก อ่า
งวดนี้ผมฝันยังดีซั่นดอกอ่า
อ่า ท่องจักเส้นละใส่เนี่ย
ก็เส้นเดียวล่ะครับ แต่มันเส้นใหญ่นะ
อ่า เส้นใหญ่ดิ
ครับ <chuckles>
โอ้พี่น้องจะจังไดเนาะงวดเนี่ย
ป๊าดมาเอามาให้เส้นใหญ่เส้นโพดเส้นโพซั่นดอก
อ่า อ่า ใส่ท่องพร้อม
ครับ
ฝันมาใส่ท่อง
ครับ
พอแต่ฝันแล้ว ตื่นขึ้นไปไต่กบต่อเลยเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ฝนมันตกช่วงประมาณใน ทั้งนี้ตกจากทุ่ม
สองสามทุ่มบ่ครับ
เนาะสองสามทุ่มแม่นอยู่สร้าง
แต่หัวค่ำ
สอ อยู่บ้านสามทุ่มอยู่เด้ประมาณนี้
ครับ
ที่แรกรอบค่ำตกรอบหนึ่งอยู่ บาดมาตกรอบสองสามทุ่มอีกพี่น้องเมื่อคืนเฮ่ลงตึมตึม
อา ครับ
ออกไปแต่งได้ทั้งนี้บ่สร้างทั้งหน้าสร้างนี่บ่
ไปนาผมนี่ครับ
ไปหน้านี่บ่
อืม
ครับ
โอ้
ใกล้ๆ
ฝนบ่ตกมันก็ออกบ่พ่อ
อ้าวน้ำหลายแหม
มันตกนี่เมื่อคืนนี่น้ำไหลอืม
โอ้มันมันน้ำหลาย
เออ น้ำเต็มไร่
อืม
คุเที่
นา
อืม
ยเขาเจ้าฝนตกรินเขาเจ้าสิไปไต่กบเดะ
บ่นี่
อันนี้ไต่แหอันนั้นเลยไต่แห้งเลย
มัน
น้ำนี่แหล้วเพียบ
อืม
มันตกมันตกแล้วแม่นะสร้างเนาะฝนมันตกแล้วมันก็ออกคือเก่าแล้วบัดน่ะอืม
ครึ่ง ครับ
โอ้เนาะ
อืม
กลับไป สองเที่ยวแล้วนี่
ไปไต่กบ
ครับเที่ยวหัวแรกก็ไปล่ะ
อืม อืมหัวแรกหัวแรกได้หลายบ่
ค่ะ
ก็ได้สิบกว่าตัวคือกันล่ะครับ
อ่าอันอันนี้ได้อันนี้ได้สิบโคมคือเศร้าโตนี่นี่
ป๊าด
ครับ อันนั้นผมบ่ได้เอาแหไปบัดนี้ผมแก้แค้น
อ๋อ อันเอา
โอ
เอาแห
แหไปนำ
ค้รับ
เห็นปุ๊บวานเอาเลย
หว่านเลย
ดักไว้ทุกสถานการณ์เลย
เออ
อา
เอาน้ำมันหลาย
<laughs> บ่รอด
ครับ
กันบ่เอาแหไปมันก็บ่ได้เนาะสร้างเนาะ
เที่ยวก่อนผมพลาดเด้
เออ
ก็สิบ่เป็นสามสิบตัวพู้นบ่มื้อนี้คืนนี้
บ่ได้เอา ไอ้ยี่สิบตัวเพราะว่า
ได้ยี่สิบตัว
ที่แรกได้สิบ บัดมาอีก
บ่แต่เที่ยวก่อนมันได้สิบ
โอ้
อันเมื่อคืนได้สิบคู่
โอ้
เอ๊ย
สิบโคม
สิบคู่
เอานะครับ
ครับ
สร้างเพิ่นก็เน้นให้แล้วพี่น้อง
ครับผม
ตัวหนักๆคือตัวใดสร้าง
หนึ่งหกครับ
หนึ่งหก กันเล่นบ่หนึ่งเก้านี่ให้กันไว้เห็นบ่
ครับ
มักบ่หนึ่งเก้านี่
มักแต่ว่ามันบ่ได้ครับ
บ่ได้เห็นบ่
ขืนหมด
กันเตะ
ขืน
<chuckles>
บ่ว่าแต่กัน
<laughs> เอ่อเอาถ้าท่านผู้ชม
เขาบ่รับเลย
สร้างคมบอกว่าให้เน้นที่ หนึ่งหก กับตัวนำหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเต็มชุดนี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอ นะครับสังคมมันก็ขีดให้อยุดตัวเน้นหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า
ครับผม
ถ้าสามตัวให้เอาชุดนี้แปดสองห้า
ครับ
เป็นสูตรสามตัวเพิ่นนะพี่น้องเด้อ นะครับฝันว่าได้ใส่ท่องเสร็จไงพี่น้องเอาหาได้โชคได้หมานะสั่งเนาะ
ครับ ครับผม
ไก่มือเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่บ่ดังดอกหนึ่งหกเนี่ย
เพราะว่าไอ้
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
คำนวณยามใดมันมักออกแต่ตัวนี้นะ
อืม อืม เพราะว่าเหล็กเด่นสังคมนี่ก็เขามาตลอดที่พี่น้องงวดที่แล้วเห็นแปดกับเก้ากับมาเก้านะสร้างเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสร้างเพิ่นไปเน้นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่มาเก้าศูนย์
ครับ ครับ
เอ่อให้รักก็ให้รักถูกความ
อืม
เอาขอบคุณสังคมนะครับผม ให้โชคให้หมาน้ำสร้าง
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
คุณนะครับเพิ่นก็จะลุย
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไอ้เทข้านมาสร้างมาเนี่ย